สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนค่ะ วันนี้จะเข้าสู่เรื่องโจทย์ปัญหากันแล้วนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทบทวนการบวกการลบเศษส่วนกันก่อนนะคะ ว่าทำอย่างไร นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อนี้นะคะ หาผลบวกของเศษสามส่วนห้าบวกด้วยเศษห้าส่วนหกนะคะ เราต้องทำอย่างไรคะ ตอนนี้เนี่ยตัวส่วนของเราไม่เท่ากันถูกต้องไหมคะ มีห้าและหก การบวกและการลบเนี่ยจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะบวกลบกันได้จำได้ไหมคะ ดังนั้นเราต้องดูว่าห้าและหกเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนใดที่เหมือนกันบ้าง ซึ่งเราจะหาจากการดูจากสูตรคูณ หรือเราอาจจะใช้วิธีการหาคอรนอเหมือนที่คุณครูเคยสอนก็ได้นะคะ ซึ่ง เมื่อเราดูนะคะจะเห็นได้ว่าหกคูณห้าเนี่ยจะได้สามสิบและห้าคูณหกก็จะได้สามสิบเหมือนกัน คูณสลับกันก็ได้ ดังนั้นเศษสามส่วนห้าจะคูณด้วยหกทั้งเศษและส่วนนะคะ บวกด้วยเศษห้าส่วนหกคูณด้วยห้าทั้งเศษและส่วน จากนั้นเราทำการคูณทั้งสองพจน์นี้ก่อนนะคะ อ่าเศษสามส่วนห้า คูณด้วยหกนะคะ จะได้เท่ากับเศษสิบแปดส่วนสามสิบค่ะ อ่าต่อไปใส่เครื่องหมายบวกนะคะ จากนั้นเศษห้าส่วนหกคูณห้าจะได้เท่ากับเศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบนั่นเองค่ะ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวเศษมาบวกกันเลย ส่วนตัวส่วนนั้นจะยังคงเดิมนะคะ สิบแปดบวกด้วยยี่สิบห้าได้เท่ากับสี่สิบสาม ตัวส่วนเหมือนเดิมคือสามสิบค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเศษสี่สิบสามส่วนสามสิบเนี่ยมันเป็นเศษเกินเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เขาเป็นจำนวนคละก่อนถึงจะตอบได้นะคะ อ่าฉะนั้นสามสิบเราก็ท่องเลยสามสิบคูณอะไรได้ใกล้เคียงสี่สิบสามที่สุดสามสิบคูณหนึ่งถูกต้องไหมคะสามสิบคูณหนึ่งได้สามสิบจากนั้นเหลือเศษอีกสิบสามใส่ไว้ด้านบนนะคะคำตอบสุดท้ายก็คือหนึ่งเศษสิบสามส่วนสามสิบนั่นเองค่ะนี่ก็คือหลักการบวกและการลบเศษส่วนนะคะเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะเอาตัวเศษเนี่ยมาบวกกันและการตอบก็ต้องตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนกันค่ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ คุณแม่ซื้อพริกขี้หนูนะคะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ซึ่งซื้อพริกขี้หนูน้อยกว่าพริกชี้ฟ้าเศษสามส่วนสิบกิโลกรัม คุณแม่ซื้อพริกชี้ฟ้ากี่กิโลกรัมอ่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือคุณแม่ซื้อพริกชี้ฟ้ากี่กิโลกรัมถูกต้องไหมคะ ถามปริมาณพริกชี้ฟ้าที่คุณแม่ซื้อ แล้วเขาบอกอะไรเราบ้างคะ เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยซื้อพริกขี้หนูอะค่ะ เศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม แล้วพริกขี้หนูเนี่ยน้อยกว่าพริกชี้ฟ้า อ่า เห็นคำว่าน้อยกว่าพริกชี้ฟ้าไหมคะ เศษสามส่วนสิบกิโลกรัมค่ะ เมื่อเราเอามาวาดเป็นแผนภาพนะคะ เราจะเห็นได้ว่าพริกขี้หนูเนี่ยคือเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ส่วนพริกชี้ฟ้าเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าพริกขี้หนูเนี่ยน้อยกว่าพริกชี้ฟ้าถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยพริกชี้ฟ้าต้องเยอะกว่าค่ะ เยอะกว่าแน่นอน ฉะนั้น เราอยากรู้พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเยอะกว่า นักเรียนคิดว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบคะ อ่า เป็นการบวกหรือการลบคะ เป็นการบวกนั่นเอง นักเรียนสังเกตคำแต่ละคำในโจทย์ปัญหาให้ดีนะคะ ว่าเขาถามเราว่าอะไรและเขาบอกอะไรเราบ้าง ซึ่งสิ่งที่เขาบอกมาคือพริกขี้หนูเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม แต่พริกขี้หนูเนี่ยน้อยกว่าพริกชี้ฟ้านะคะ น้อยกว่าพริกชี้ฟ้า แต่คำถามเขาเนี่ยเขาถามว่าพริกชี้ฟ้ากี่กิโลกรัม ฉะนั้นพริกชี้ฟ้าต้องเยอะถูกต้องไหมคะ เมื่อเยอะทำยังไงคะ บวกนั่นเองค่ะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษสามส่วนสิบนั่นเองค่ะ อ่ะ ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้ยังไงคะ เราก็ต้องเอาเศษหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยเศษสามส่วนสิบถูกต้องไหมคะ แต่คราวนี้เนี่ยตัวส่วนเขาไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เหมือนเดิมค่ะ เราต้องดูว่าสี่กับสิบเนี่ยกลายเป็นจำนวนใดที่เหมือนกัน นั่นก็คือยี่สิบนั่นเองค่ะ ถูกต้องไหมคะ นั่นก็คือยี่สิบ เศษหนึ่งส่วนสี่จะต้องคูณห้า เศษสามส่วนสิบจะต้องคูณสองนั่นเองค่ะ ซึ่งจะได้เป็นเศษห้าส่วนยี่สิบบวกด้วยเศษหกส่วนยี่สิบนั่นเองค่ะ จากนั้นเราบวกเฉพาะตัวเศษนะคะ ได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบกิโลกรัมนั่นเองค่ะ สรุปคำตอบนะคะ แสดงว่าคุณแม่เนี่ยซื้อพริกชี้ฟ้าทั้งหมดนะคะ เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาตรวจสอบกันดูดีกว่าว่า พริกชี้ฟ้าเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบกิโลกรัมเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ โดยการทำยังไงคะ โดยการนำพริกชี้ฟ้านี่แหละค่ะ ไปลบกับพริกขี้หนูดูค่ะ อ่า ว่าจะได้เป็นเศษสามส่วนสิบหรือไม่ เมื่อตรวจสอบแล้วนะคะ อ่า จะได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบลบเศษห้าส่วนยี่สิบกลายเป็นหกส่วนยี่สิบซึ่งหกส่วนยี่สิบสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็นเศษสามส่วนสิบนั่นเอง ซึ่งตรงกับโจทย์ของเราเลยถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบกิโลกรัมเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ หนูแดงซื้อน้ำตาลเศษสี่ส่วนหกกระสอบนะคะ และซื้อแป้งค่ะ ซื้อแป้งทำขนมเศษสิบสี่ส่วนสิบสองกระสอบค่ะ หนูแดงซื้อน้ำตาลมากกว่าแป้งเท่าไหร่ อ่า หนูแดงซื้อน้ำตาลมากกว่าแป้งเท่าไหร่ เรามาดูกันค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ นักเรียนต้องดูให้ออกนะคะ ว่าตรงไหนคือสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามส่วนใหญ่แล้วคือจะอยู่ท้ายสุดเลยนะคะ หนูแดงซื้อน้ำตาลมากกว่าแป้งเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะ อ่า เขาอยากรู้ว่าน้ำตาลเนี่ยมากกว่าแป้งเท่าไหร่ อ่า แล้วโจทย์บอกอะไรเราบ้างคะ สิ่งที่เขาบอกมาคือ เขาซื้อน้ำตาลเศษสี่ส่วนหกกระสอบถูกไหมคะ ซื้อแป้งเศษสี่ส่วนสิบสองกระสอบ ดังนั้นเมื่อเรามาวาดแผนภาพอะค่ะ น้ำตาลเศษสี่ส่วนหกกระสอบจะวาดได้ดังนี้นะคะ มีทั้งหมดหกส่วนแบ่งออกเป็นหกส่วน มีระบายสีไปสี่ช่องเห็นไหมคะ ซื้อแป้งเท่าไหร่คะ อ่า ซื้อแป้งก็คือ อ่า แท่งสี่เหลี่ยมจะเท่ากันเลยนะคะ แต่แบ่งย่อยออกเป็นสิบสองส่วน ซึ่งมีระบายสีแค่สี่ส่วน ทีนี้คำถามเขาถามว่าปริมาณน้ำตาลเนี่ยมากกว่าแป้งเท่าไหร่ เขาถามถึงส่วนต่างถูกต้องไหมคะ เมื่อถามถึงส่วนต่าง นักเรียนคิดว่าโจทย์ปัญหาในข้อนี้เราควรจะใช้วิธีการบวกหรือการลบดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราต้องใช้วิธีการลบค่ะ อ่า น้ำตาลเศษสี่ส่วนหกค่ะ ลบด้วยสี่เศษสี่ส่วนสิบสองค่ะ อ่า คราวนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ เศษสี่ส่วนหกลบด้วยเศษสี่ส่วนสิบสอง หกกับสิบสองนะคะ เป็นส่วนตอนนี้ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เหมือนกันก่อนนะคะ เปลี่ยนหกให้กลายเป็นสิบสองค่ะ โดยคูณอะไรคะ สองทั้งเศษและส่วนนะคะ จะได้เป็นเศษแปดส่วนสิบสอง ลบด้วยเศษสี่ส่วนสิบสอง อ่า จากนั้นเอาตัวเศษมาลบกัน แปดลบสี่เหลือสี่ ตัวส่วนเหมือนเดิม ได้เป็นเศษสี่ส่วนสิบสองนะคะ ซึ่งเศษสี่ส่วนสิบสองยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นเราต้องใช้อะไรมาหารคะ สี่นั่นเอง สี่หารสี่นะคะ ตัวเศษได้หนึ่งค่ะ สิบสองหารสี่เหลือสามค่ะ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายนะคะ ที่เป็นเศษส่วนอย่างง่ายแล้วก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ อ่า เรามาสรุปคำตอบกันดีกว่าค่ะ สรุปก็คือหนูแดงซื้อน้ำตาลมากกว่าแป้งเศษหนึ่งส่วนสามกระสอบนั่นเองค่ะ คราวนี้เราลองมาตรวจคำตอบกันดูดีกว่านะคะ อ่า เราลองเอาเศษหนึ่งส่วนสามบวกด้วยเศษสี่ส่วนสิบสองดูค่ะ ว่าจะได้เท่ากับเศษสี่ส่วนหกไหม อ่า สรุปคือพอบวกกันแล้ว อ่า เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ จะต้องทำให้ส่วนเป็นสิบสองก่อน โดยการคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วนนะคะ จะได้เป็นเศษสี่ส่วนสิบสอง เมื่อเศษสี่ส่วนสิบสองบวกด้วยเศษสี่ส่วนสิบสองจะได้เศษแปดส่วนสิบสองค่ะ ซึ่งทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็นเศษสี่ส่วนหกนั่นเอง ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสามกระสอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ หนึ่ง เราต้องเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อน เราต้องอ่านค่ะ อ่านให้เข้าใจว่าโจทย์บอกอะไรเรา ถามอะไรเรานะคะ อ่านให้ชัดเจน เวลาอ่านเนี่ยให้นักเรียนนึกภาพตามไปด้วย ถ้าเขาบอกถึงต้นไม้เราก็นึกถึงต้นไม้นะคะ นึกถึงสถานการณ์จริง และจะทำให้เราแก้โจทย์ปัญหาได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเราเข้าใจโจทย์ปัญหาแล้วนะคะ ขั้นที่สอง เราต้องมีการสร้างแผนภาพหรือวิธีการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ เราต้องหาให้เจอว่าเราต้องใช้วิธีการใด ที่ครูยกตัวอย่างมาข้างต้นนี้เป็นวิธีการลบกับวิธีการบวกถูกต้องไหมคะ นักเรียนต้องตีโจทย์ได้ออกว่าเราจะต้องใช้วิธีการบวกหรือการลบดี โดยสังเกตลักษณะของโจทย์ในแต่ละโจทย์นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะใช้วิธีการอะไร เราก็มาลงมือปฏิบัติตามแผนของเราเลยค่ะ ทำการลบหรือทำการบวกให้ได้คำตอบมาเลยจากนั้นก็ควรจะมีการตรวจคำตอบสักนิดนึงเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าเราทำถูกต้องแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนได้ทำค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ค่ะ สองหน้านะคะ นักเรียนจะได้วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกและการลบค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ